เฮ้ย เขาก็ตอบชัดนะ ลำไยก็ตอบชัดนะ เพราะคุณยังสง
ที่ถ่ายกันและอยากดูกันแค่สองคนไม่อยากให้ใครดู แล้วก็ไม่อยากจะปล่อยสู่สาธารณะมันเป็นคลิปที่เป็น moment ถ่ายในห้องไม่ได้โป๊เปลือยอะไร
มันเป็นใส่สภาพ
ส่วนตอนเนี้ยพอมีเรื่องนี้ขึ้นมาพวกเว็บพนันต่างๆมันก็เอาคลิปคนหน้าเหมือนหรือ AI มาตัดต่อเพื่อผลประโยชน์ของพวกเขาเองซึ่งต้องจ่ายค่าเข้าไปดูหรือว่าคนนี้รู้ก็ดูดออกมาแล้วส่งต่อซึ่งบางคนอ่ะเขาจะว่าเป็นหนูเรื่องอื่นไม่เครียดเลยเครียดตรงที่ลงนมเหลียวหูเสื้อลายหนุ่ยแหล่กู ลื่นคุ้นไม่เสิร์ชหลุด
เออ
แค่นี้
จริง
มันเป็นการดิสเครดิตกันอ่ะมันไม่เซิร์ชหลุดเข้าใจป่ะคุณพี่คุณไม่ช่วยหาคนที่มันเซิร์ชกว่านี้ได้ไหมแล้วนมอ๋อ sorry <laughs> ลงนมให้มันสวยหน่อยได้ไหมให้มันเป็นลงทรงหน่อยนิดนึง
ขอเอาคนที่เป็นเทคนิคดีมาเลยได้ไหมมาแทน
ขอคนที่แบบ
นี่คือเราต้องให้ความเป็นธรรมกับลำไยเขาชี้แจงมาเราตามข่าวเรื่องเขามาตั้งหลายอาทิตย์อดตาหลับขับตานอนมาส่วนขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับส่วนใครที่บอกว่าไอ้เรื่องนี้ฉันรับไม่ได้ก็ต้องขออภัยด้วยมันเป็นประเด็นข่าวที่ใหญ่ในวันนี้ สุดท้ายลำไยไหทองคำ ลำไยไหทองคำก็ต้องออกมาแถลงข่าวจนได้เห็นไหมครับแถลงข่าวนะลำไยไหทองคำหลังโดนกระแสแฉเรื่องนอกใจเป็นมือที่3และการเลิกลากับปุ้ยแอลกอฮอล์ มีการแถลงการว่าอะไรยังไงบ้าง นี่ <coughs> จริงๆเราเข้าไปดูในเพจเขาเลยดีกว่ามันเขาออกเป็นอะไรมาวะ ลำไย ไหทองคำ จริงๆลำไยเขาก็ออกมาแถลงข่าวสัมภาษณ์รอบหนึ่งแล้วนะ เขาออกมาแถลงข่าวสัมภาษณ์รอบหนึ่งแล้วนะทุกคน เฮ้ยใครดูลำไยเขาแถลงข่าวบ้างนะเล่าให้ผมฟังหน่อย <laughs> ด้วยความอยากรู้ ลำไยเขาแถลงว่าไงนะเขาบอกเขา เลิกกับปุ้ยแอลกอฮอล์ยังนะ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับประเทศชาติหรอกแต่อยากรู้เขาเลิกกันยังนะ เขาเลิกกันยังนะ อยากให้ทนายเล่า <coughs> เนื้อหาที่เขาฟังมาเนี่ยนะมันฟังดูมันปะแล่มปะแล่ม มันปะแล่มปะแล่ม มันไปแล่มไปแล่ม คือเขาก็ตอบทุกอย่างที่เขาตอบได้แหละ อ๋อลำไยพูดในช่องแล้วน้องแล้วมีคนมาเม้นน้องจึงตอบจริงๆมันมีสัมภาษณ์ไมค์รวมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมจำได้ว่ามันมีข่าวในวงการบันเทิงเป็นไมค์รวมแล้วลำไยเนี่ยเขาไปออกรายการอะไรไม่รู้ไอ้เขาไปออกงานอะไรสักอย่างแล้วเขาก็มีไมค์รวมของนักข่าวมาถามเขาก็ตอบเรื่องนี้ว่าสภาพจิตใจเป็นยังไงบ้างและผลเป็นยังไงบ้าง แต่หลักๆเลย หลักๆเลยก็เขาก็ตอบออกมาชัดนะว่ายังไงบ้าง ก็ตอบชัดนะว่าไงบ้าง คนที่เป็นคนที่อยากรู้เรื่องของลำไยอย่างเราเนี่ย ก็ต้องรู้ครับ ปุ้ยบอสใครดีกว่ากันเนี่ยเดี๋ยวนะ สงครามลำไยไหทองคำ อ่ะ ขอบคุณสำนักข่าวของผู้จัดการนะครับเว็บไซต์ของผู้จัดการเนี่ยลงข่าวของลำไยไหทองคำไว้อย่างนี้ครับ ลำไยยอมรับนะครับว่ามีคลิปกับบอสแต่ไม่ใช่โป๊เปลือยเครียดเพราะไม่ตรงปกนมไม่เป็นทรงไม่เลิศมั่นใจตัวเองตรงปก เลิกกับปุ้ยแอลกอฮอล์เพราะความดีไม่ใช่ผลตอบแทนเรื่องความรักเอ้ย ดาราก็ต้องตอบอย่างนี้เหรอวะ เลิกกับปุ้ยแอลกอฮอล์เพราะความดีไม่ใช่ผลตอบแทนเรื่องความรัก ลำไยเนื้อขาวนั่นอย่าลืมล้าง ยาฆ่าแมลงออกจากเปลือกลำไยด้วยนะจ๊ะเวลากินเดี๋ยวน็อกเดี๋ยวน็อก อย่าแกะแค่เปลือกและเนื้ออย่าลืมเอาเม็ดออกด้วย เฮ้ยเขาตอบงี้จริงเหรอ ลำไยตอบว่าความดีไม่ใช่ผลตอบแทนเรื่องความรัก ต้องแยกระหว่างดีและถูกใจเรื่องที่ทำกันได้สองคน จ้างคนอื่นทำแทนไม่ได้บอกเรื่องปกติ กินขี้ปี้นอนแล้วก็ตายไปเอ้ยอะไรวะนี่ลำไยตอบงี้จริงเหรอ ตอบจริงมีคลิปด้วยเฮ้ย ลำไยตอบงี้เลยเหรอ จากกรณีของลำไยไหทองคำนะครับประกาศเลิกลากับปุ้ยแอลกอฮอล์ก่อนจะถูกแฉว่าแอบไปกุ๊กกิ๊กกับแดนเซอร์บอสเอวหวานถึงขั้นมีคลิปหลุดเจ้าตัวเปิดเผยในไลฟ์สดนะบอกว่ามีคลิปกับบอสจริงแต่ว่าแบบไม่ใช่คลิปโป๊เปลือยแล้วก็เครียดมากเลยเพราะว่าแบบนมมันไม่เลิศนะส่วนปุ้ยกับบอสดีหรือไม่ดีเจ้าตัวก็เผยว่า อยากแรกเลยเว้ย คลิปมีจริง อยากจะตอบคำถามอันนี้เขาบอก ลำไยตอบว่าอยากตอบมากคำถามนี้ว่าคลิปมีจริงไหม อันนี้ไม่ใช่นะคนที่ชอบเม้นว่าถ้า AI แล้วจะจ่ายทำไม ถ้าทำความเข้าใจแต่แรกจะเข้าใจเลย คลิป มีแต่เป็นคลิปโมเมนต์ที่ถ่ายในห้องถ่ายกันสองคนไม่ใช่โป๊เปลือยตอนนี้มีแก๊งเว็บพนันเอามาตัดต่อตรงนั้นไม่ใช่หนู ถ้าคุณกำลังหาของลำไยที่หลุดอยู่จงรู้เอาไว้ว่าไม่ใช่หนู ถ้าบางคนเข้าใจว่าเป็นหนูเรื่องอื่นไม่เครียดเลยเครียดตรงที่มันไม่ตรงปกมันเป็นการ discredit กันในคลิปที่มันหลุดในเว็บพนันเนี่ย นมมันเหี่ยวเสื้อในก็แก่ มันไม่เลิศ ช่วยให้มันเลิศกว่านี้ได้ไหมแล้วนมก็ให้มันสวยหน่อยได้ไหมมันเป็นทรงนิดนึงขอคนที่ตรงปกกับบนเวทีได้ไหมหนูกล้าพูดว่าหนูตรงปกจบ คลิป เห็นนมด้วยเหรอวะ เฮ้ยแต่ไม่ใช่คลิปลำไยนะไม่ใช่หลุดลำไยนะเขาบอกไม่ใช่นะแล้วบอกเลย นมที่เห็นในแชร์กันอยู่ไม่ใช่นมเขาเขาจะบอกของเขาดีกว่านี้เพราะงั้นถ้าคุณไปดูอยู่จงรู้ว่านั่นของเก๊ เรื่องคลิปมีจริงเป็นโมเมนต์ที่ถ่ายกันเขาตอบมาแล้วว่ะ คำถามต่อไป แล้วปุ้ยแอลกอฮอล์เป็นคนไม่ดีเหรอทำไมเลิกกัน ปุ้ยแอลกอฮอล์เป็นคนไม่ดีเหรอทำไมเลิกกัน ลำไยตอบว่าอย่างนี้เว้ย ต้องแยกระหว่างดีกับถูกใจเรื่องดีมันดีแต่บางทีแม่บ้านจ้างได้แต่เรื่องอื่นทำกันได้สองคนเราจ้างไม่ได้ความดีไม่ใช่ผลตอบแทนของความรัก โอ้ย เดี๋ยวเราลองขอแกะรหัสคำพูดก่อนนะ คำถามคือลำไยเลิกกับปุ้ยแอลกอฮอล์ทำไมใช่ไหม ลำไยตอบว่า ต้องแยกระหว่างดีกับถูกใจ ปุ้ยมึงเป็นคนดีหรือมึงเป็นคนถูกใจวะ คนดีถ้าไม่ถูกใจก็เท่านั้นล่ะปุ้ย เรื่องดีนะมันดีปุ้ยนะมันดีแต่บางทีแม่บ้านจ้างได้แต่เรื่องอื่นทำกันได้สองคนเดี๋ยวนะลำไย ไม่ตอบแบบ ไม่อ้อมอ่ะ ไม่มีอะไรที่ต้องอ้อมแล้วสำหรับดาราศิลปินสมัยนี้เว้ยเรื่องดีนะมันดีแต่บางทีแม่บ้านจ้างได้ แต่เรื่องอื่นทำกันได้สองคน อุ๊ยตา ตกลงว่าปุ้ยเนี่ยมันดีแต่มันไม่โดน <laughs> สรุปปุ้ยมันดีแต่มันไม่โดนเว้ยลำไยเขาก็เลยไม่เอา <laughs> ถ้าฟังอย่างที่พูดมาเนี่ยนะไอ้เราก็ตามมาตั้งนานว่าเขาเลิกกันเพราะอะไรวะอ๋อเขาตอบแล้ว ไอ้เรื่องปุ้ยเป็นคนดีเนี่ยมันดีแต่มันยังไม่โดนบางเรื่องเนี่ยจ้างแม่บ้านได้แต่เรื่องอื่นทำกันได้สองคนเราจ้างไม่ได้ความดีไม่ใช่ผลตอบแทนของความรัก ความดีไม่ใช่ผลตอบแทนของความรักปุ้ยมันเป็นคนดีแต่มันอาจยังไม่โดนเว้ย ผมอธิบาย ตามที่เขาให้สัมภาษณ์ถูกใช่ไหม ปุ้ยเป็นคนดี ปุ้ยแอลกอฮอล์เป็นคนดีแต่มันไม่โดน มันไม่โดน จำไว้นะมึงจะเป็นผัวใครเนี่ยนอกจากมึงจะเป็นคนดีแล้วเนี่ยมึงต้องโดนด้วย ถ้ามึงไม่โดนเนี่ย เขาก็ไม่เอา มันต้องดีและมันต้องโดนถ้ามันไม่โดนคือเขาไม่เอา มันต้องพูดอะไรต่อไหมวะเนี่ยเขาพูดเองแล้วเนี่ยก็ปุ้ยเป็นคนดีไงคือนักข่าวถามว่าเลิกกับปุ้ยทำไมก็ปุ้ยเป็นคนดี แต่บางทีก็จ้างแม่บ้านได้ บางทีก็จ้างแม่บ้านได้ เลย <coughs> เรื่องอื่นทำกันได้สองคน มาฟังบทสัมภาษณ์ต่อกันหน่อยดิ เขาก็ยังชมปุ้ยแอลกอฮอล์อยู่นะเว้ยตอนให้สัมภาษณ์เขาบอกว่า ทำกับข้าวดีแต่ตรงนั้นเนี่ยจ้างแม่บ้านทำได้มีแม่บ้านสองคนพี่ปุ้ยไม่ได้เคยต้องมาทำงานบ้านนะเขาพูดหยอกเขาไม่ได้ถูบ้านไม่ได้ซักผ้าให้นะหนูมีแม่บ้านแต่โมเมนต์การเข้าสังคมเวลาเจอเพื่อนเจอฝูงเราจะจ้างแม่บ้านไปออกงานแทนเราไม่ได้อย่างงานวันเกิดหนูไม่ได้เกิดหนเดียวคบมา9ปีวันเกิดมี9ครั้งไม่ใช่แค่ครั้งล่าสุดนี่เขากำลังพูดถึง ไอ้ปุ้ยอ่ะปุ้ยไม่ไปงานวันเกิดเขาเลยใช่ไหมผู้หญิงเขาก็เลยไม่เอา คือปุ้ยอาจจะเป็นคนดีแหละแต่มันไม่โดน มันไม่โดนถ้าปุ้ยเป็นคนดีและเป็นคนโดนด้วยเขาก็ไม่เลิก อันนี้กูต่อให้กูฟังจากในบทที่เขาให้สัมภาษณ์แล้วกูอยากจะสาระบ้างกูพยายามถอดรหัสลำไยอยู่ว่าต้องการอะไร ทำกับข้าวมันดีแต่ตรงนั้นจ้างแม่บ้านได้แต่วันเกิดหนูอ่ะปีละครั้งคบกันมา9ปีวันเกิดมี9ครั้งไม่ใช่ครั้งล่าสุดครั้งเดียวคือครั้งล่าสุดในลำไยเขาบอกปุ้ยมันไม่ได้มามันอินดี้ เมื่อพูดถึงบอสเอวหวานว่าดีไหมเดี๋ยวนะ อันนี้ลำไยตอบเองเลยเหรอวะ คือเมื่อกี้เขาถามถึงเลิกกับปุ้ยแอลกอฮอล์ลำไยก็บอกมันระหว่างคนดีกับคนถูกใจมันต้องแยกกันนะ คนดีกับคนถูกใจมันต้องแยกกันนะ แต่บางครั้งเนี่ยแม่บ้านจ้างได้แต่เรื่องอื่นทำกันได้สองคนเราจ้างไม่ได้ความดีไม่ใช่ผลตอบแทนของความรัก ปุ้ยมึงต้องเป็นคนรู้จักโดนไม่ใช่เป็นคนรู้จักดีเขาต้องการคนโดน เขาต้องการคนโดน เขาไม่ได้ต้องการคนดีปุ้ยมึงเป็นคนดีแต่มึงยังไม่ใช่คนที่โดน เขาไม่ได้บอกว่ามึงไม่ดีมึงเป็นคนดีแล้วผมไม่เข้าใจว่ามันเป็นเหตุผลของคนที่ต้องเลิกกันชอบบอกว่าเธอดีเกินไปผมนึกถึงคำพูดของพี่โน้ตอุดมแต้พานิชเลยว่าเวลาจะเลิกกันเธอดีเกินไปฉันไปกับเธอไม่ได้ทีหลังน่าจะพูดใหม่ว่า ก็พี่มันไม่โดนอ่ะหนูก็เลยต้องเลิกทำไมว่าตอบตรงๆไม่ได้วะก็พี่มันไม่โดนอ่ะพี่เป็นคนดีแต่พี่มันยังไม่โดนสำหรับหนูก็ตอบไปเลยว่าพี่มันไม่ใช่คนที่โดนคนที่โดนคือ คนที่แซ่บกว่าหรือว่ายังไงวะ เดี๋ยวก่อน สั้นยาวมันไม่เกี่ยวเว้ย <laughs> ไม่ต้องเม้นมา <laughs> หมายถึงไม้สั้นไม้ยาวไม่ต้องเม้นมา <laughs> รู้ไว้ว่ามันไม่โดนก็พอ เรื่องมันไม่แซบมันไม่แซบ ไม่ต้องเม้นมาเรื่องความสั้นความยาว มันไม่ใช่สาระที่เขาให้สัมภาษณ์ พูดมาถึงตรงเนี้ยก็คงอยากรู้เนาะพอ ลิ้นดีกันมึงเอาลิ้นไม่ทำอะไรเอาไว้กินข้าวเหรอ บางคอมเมนต์ก็เบาๆบ้างก็ได้ <laughs> พอคนถามถึงปุ้ยแอลกอฮอล์ว่าเลิกกันทำไม ความดี ปุ้ยเป็นคนดี แต่ปุ้ยยังไม่ถูกใจ ถ้าเราได้คำตอบแบบนี้ในการเลิกพี่รณรงค์เป็นคนดีนะแต่พี่ไม่ถูกใจเดี๋ยวก่อนนะพี่เป็นคนดีนะสำหรับหนูอ้าวพี่เป็นคนดีก็ดีแล้วนี่แล้วน้องจะเลิกกับพี่ทำไมล่ะ แต่พี่อ่ะยังไม่ถูกใจ คำว่าไม่ถูกใจนี่นะมันเป็นเหมือนกับฟ้ามันผ่าฟาดเลยนะต่อให้มึงจะเป็นคนดีเหมือนกับ ถือศีลกินเจ ขนาดไหนก็ตามแต่ถ้าเขาบอกว่าพี่เป็นคนดีแต่พี่ไม่ถูกใจ สิ่งที่มึงทำมาตลอด9 ปีเนี่ย มันจบเลย คือเข้าใจไหมเหตุผลที่จะเลิกกับปุ้ยแอลกอฮอล์ของลำไยคือพี่ปุ้ยอ่ะเขาเป็นคนดี แต่บางทีแม่บ้านก็ทำได้ กูนี่แบบ <laughs> พี่เป็นคนดีแต่บางทีแม่บ้านก็ทำได้มันกำลังจะบอกถึงอะไรวะ ถึงผู้หญิง ไม่ ที่กำลังดูอยู่หลายพันเนี่ยถ้าเป็นผู้หญิงผมถามคุณคำเดียวคุณไม่ชอบผัวเป็นคนดีเหรอคะคุณไม่ชอบแฟนเป็นคนดีเหรอครับ ผมอยากรู้จริงๆมีใครไหมที่ผัวชั่วผัวเลวแล้วรักมากเลย เป็นคนดีแล้วต้องเลิกต้องผอผัวเป็นคนชั่วเนี่ยรักมากเลยมีไหม แต่อย่าเม้นมาเรื่องไม้สั้นไม้ยาวอันนั้นไม่รู้ ขอคนดีนี่เห็นไหมคุณผู้หญิงก็ยังขอคนดีเลยชอบผัวเป็นคนดีคนดีต้องรักษาไว้ชอบสิคะบางทีผู้หญิงก็เบื่อคนดีอยากได้แบบแซ่บบ้างเฮ้ยนี่เรากำลังทำผลสำรวจความแซ่บไม่แซ่บของดาราศิลปิน ตกลงผู้หญิงไม่ชอบคนดีเหรอชอบผัวเป็นคนดีค่ะเข้าท่ากับท่านทนายชอบมากค่ะคนดี ถูกใจคนเด้งดี ถูกใจคนเด้งดี เขาเป็นคนดีนะ แต่อย่าเลิกกับเขาคนดีเก็บไว้ในใจคนที่ถูกใจเก็บไว้ ตรงไหนดี <laughs> คนดีเก็บไว้ในใจคนถูกใจเก็บไว้ตรงไหน คนดีเก็บไว้ในใจคนถูกใจเก็บไว้ และเมื่อมีการถามถึงคู่กรณีอีกคนหนึ่งไอ้บอสเอวหวานมาแล้วไอ้บอสเอวหวาน เขาถามลำไยเมื่อกี้เขาถามลำไยเรื่องของปุ้ยแอลกอฮอล์ลำไยตอบชัดแล้วพี่ปุ้ยเป็นคนดีเขาถามถึงบอสเอวหวาน เขาถามถึงบอสเอวหวานคิดว่าลำไยตอบว่ายังไง มันก็มีดีในส่วนของมันใครจะไปดีร้อยเรื่องดีบ้างไม่ดีบ้าง คนยังมาถามไม่รู้ว่าดีกี่เปอร์เซ็นต์บางทีหนูก็ดีไม่มีอารมณ์บางวันหนูก็ดีไม่ดีตามอารมณ์แต่โลกมนุษย์ก็แบบนี้แหละค่ะกินขี้ปี้นอนแล้วก็ตาย ลำไยตอบอย่างนี้จริงๆแล้ววันนี้ ลำไยตอบอย่างนี้จริงๆเหรอวันนี้ นี่พวกเรายังถามอีกใช่ไหม ว่าลำไยกับไอ้บอสมันเลิกกันหรือยัง กูอ่านจากบทที่ลำไยให้สัมภาษณ์เนี่ยเขาถามว่าบอสเอวหวานดีไหมลำไยบอกมันก็มีดีในส่วนของมัน ใครจะไปดีร้อยเรื่องสรุป ไอ้ปุ้ยมึงก็เป็นคนดี ไอ้บอสมึงก็ดีแต่ดีคนละด้านกับไอ้ปุ้ย เฮ้ย ไอ้บอสดี แต่ลำไยบอกคนเรามันไม่ต้องดีร้อยเรื่อง ไอ้บอสมันดีเรื่องไหนวะ ไอ้บอสมันดีเรื่องไหนวะผมอยากรู้ว่าเฮ้ยกูอยากรู้อะเขาแล้วเนี่ยว่าไอ้บอสมันดีเรื่องไหนวะลำไยถึงได้บอกเรื่องอื่นไม่ดีไม่เป็นไรเรื่อง มันมีดีในส่วนของมันใครจะไปดีร้อยเรื่อง บอสเอวหวานเป็นคนดีว่ะงานนี้ <laughs> บอสเอวหวานกลายเป็นคนดีว่ะ พอเวลาเขาถามถึงลำไยว่าแล้วบอสเอวหวานมันเป็นยังไงมันก็มีดีในส่วนของมันใครมันจะไปดีร้อยเรื่องแต่ตอนถามถึงไอ้ปุ้ยแอลกอฮอล์เขาก็เป็นคนดีแต่บางทีความดีมันก็ต้องแยกกัน เขาดีแต่อาจยังไม่ถูกใจบางทีความดีไม่ใช่ผลตอบแทนของความรักแต่พอถามถึงไอ้บอสเอวหวานมึงบอกว่า มันมีส่วนดีแต่ใครจะไปดีร้อยเรื่องก็แปลว่าไอ้บอสมันก็ไม่ได้ดีร้อยเรื่องแต่ มันดีสำหรับลำไยอะ <laughs> คนที่ใช่ ต่อให้มันชั่วยังไงมันไม่ดียังไงเขาจะไม่มองเลยเว้ย มึงจะรู้เอาไว้ว่าความรักของชายและหญิงเนี่ยคนที่มันใช่นะต่อให้มันจะทำเรื่อง ชิบหายวายป่วงอะไรให้อ่ะ ก็จะมองได้ว่าคนเราอ่ะมันก็ไม่ได้มีดีร้อยหรอกในร้อยเรื่องอ่ะให้มันมีดีสักเรื่องอ่ะในร้อยเรื่องมันไม่ต้องดีทั้งร้อยเรื่องหรอก มันดีเรื่องไหนวะลำไยถึงยอมขนาดนี้ มันดีเรื่องไหนวะ มันดีเรื่องไหนวะถึงได้ยอมขนาดนี้ กับพี่ปุ้ย ละหองละแหงมานานแล้วแต่ก็ยังไปกินข้าวไปอะไรได้เหมือนเดิมเรื่องบอสอ่ะจบและทำงานกันได้เหมือนเดิมฮะเฮ้ย จริงมะเนี่ย จริงมะเนี่ย กับพี่ปุ้ยละหองละแหงมานานแล้วแต่ยังไปกินข้าวอะไรได้เหมือนเดิม เรื่องบอสจบ และทำงานกันได้เหมือนเดิมอ๋อเขาหมายถึงพี่ปุ้ยยังกินข้าวกันได้ใช่ไหมใช่ไหมเจอหน้ากันก็ยิ้มแย้มกินข้าวกันได้เหมือนเดิมแม้กระทั่งแฟนเก่า 10-20 ปีสมัยเรียนเจอหน้าก็ยังทักทายยิ้มแย้มได้ปกติถ้าหนูเป็นคนที่ถ้าเลิกไม่ดีไม่ได้แย่มากก็คุยได้ ก็คุยได้ ทำไมไม่ออกมาพูดไม่ออกมาขอโทษนี่คนเขาก็ไปถาม จริงๆตอบได้หมดนะคำถามถามว่าทำไมไม่ออกมาพูดไม่ออกมาขอโทษฟังนะ ฟังนะ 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 ทำไมไม่ออกมาพูดไม่ออกมาขอโทษฟังนะ ฟังนะ ฟังนะ ทำไมลำไยไม่ออกมาพูดไม่ออกมาขอโทษ มันจบตั้งแต่7 เดือนที่แล้วทุกคน เพิ่งมารู้พอทุกคนรู้ก็ยอมรับว่าคุยกันจริงในช่วงหนึ่งไทม์ไลน์ก็แจ้งไปหมดแล้ว ส่วนที่เป็นประเด็นต่อเนื่อง เนื่องจากมีจำนวนเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง คนเลยอยากรู้ว่าอะไรยังไงแค่นั้น เฮ้ย เขาก็ตอบชัดนะ ลำไยก็ตอบชัดนะ เพราะคุณยังสง
ที่ถ่ายกันและอยากดูกันแค่สองคนไม่อยากให้ใครดู แล้วก็ไม่อยากจะปล่อยสู่สาธารณะมันเป็นคลิปที่เป็น moment ถ่ายในห้องไม่ได้โป๊เปลือยอะไร
ดูเป็นใส่สภาพ
ส่วนตอนเนี้ ยพอมีเรื่องนี้ขึ้นมาพวกเว็บพนันต่างๆมันก็เอาคลิปคนหน้าเหมือนหรือ AI มาตัดต่อเพื่อผลประโยชน์ของพวกเขาเองซึ่งต้องจ่ายค่าเข้าไปดูหรือว่าคนนี้นู้นก็ดูดออกมาแล้วส่งต่อซึ่งบางคนอ่ะเขาแต่ว่าเป็นหนูเรื่องอื่นไม่เครียดเลยเครียดตรงที่ลงนมเหลียวหูเสื้อลายหนุ่ยแหล่กู ลื่นคุ้นไม่เสิร์ชหลุด
เออ
แค่นี้
จริง
มันเป็นการ discredit กันอ่ะมันไม่เซิร์ชหลุดเข้าใจป่ะคุณพี่คุณไม่ช่วยหาคนที่มันเซิร์ชกว่านี้ได้ไหมแล้วนมอ๋อ sorry <laughs> ลงนมให้มันสวยหน่อยได้ไหมให้มันเป็นลงทรงหน่อยนิดนึง
ขอเอาคนที่เป็นเทคนิคดีมาเลยได้ไหมมาแทน
ขอคนที่แบบ
นี่คือเราต้องให้ความเป็นธรรมกับลำไยเขาชี้แจงมาเราตามข่าวเรื่องเขามาตั้งหลายอาทิตย์อดตาหลับขับตานอนมาส่วนขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับส่วนใครที่บอกว่าไอ้เรื่องนี้ฉันรับไม่ได้ก็ต้องขออภัยด้วยมันเป็นประเด็นข่าวที่ใหญ่ในวันนี้ คนคือมันเป็นประเด็นข่าว KFC ไม่ยอมรับค่ะต้องบอกอย่างหนึ่งมันเป็นข่าว ผมก็เอาข่าวมาอ่านให้ฟังว่ามันเป็นยังไง แล้วก็อยากจะรู้ว่าแบบโมเมนต์ของเขาของดาราเนี่ยเวลาเขาจะเลิกกันมันเป็นยังไง แล้วทำไมต้องจ่าย2 ล้านนางพูด 95% ผมบอกอย่างหนึ่ง สุดท้ายแล้วมาพูดทำไมสนุกปาก ก็กูเป็นชาวบ้านกูก็มีสิทธิ์ที่จะวิจารณ์ได้ กูเป็นชาวบ้านกูมีสิทธิ์ที่จะพูดได้กูเจอคู่กรณีมาแล้วว่ายังไงบ้างเขาก็ต้องมาอธิบายถ้ากูอธิบายแบบข่าวที่เขาเล่ามาเนี่ยคนจะดูไหมกูก็ต้องหาวิธีมาเล่าให้มันมีความแตกต่าง เดี๋ยวกรรมก็ทำงานค่ะ ไม่อยากติดตามเลิกขอบพระคุณคุณนกยุงผมไม่ได้ว่าอยู่แล้วเพราะปกติมันก็ไม่ได้เข้ามาดูเยอะขนาดนี้อยู่แล้วทำเรื่องสาระคนไม่ค่อยดูแต่เรื่องเนี้ยมันสำหรับคนที่มีความสาระเหมือนกันเรามาสุมหัวกันเข้าใจไหมมาสุมหัวกันเราอยากรู้เรื่องนี้เราก็มาสุมหัวกันเราอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เราอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแบบเฮ้ย มันต้องเป็นแบบมันมีประเด็นเรื่องนี้ของดารานักร้องเราก็เอา ช่องผมโดนบล็อกไปแล้วคือเขามี FC มาไล่บล็อกไม่ต้องกลัวหรอกไม่ต้องกลัวเราก็ตามไปดูเราอยากรู้ว่ามันเป็นยังไง ก็มันเป็นข่าวบันเทิงมึงจะให้อ่านเหมือนข่าวพ่อมึงตายหรือไงมันทำอย่างนั้นได้ที่ไหนถ้าถามมากูก็ตอบให้กูตอบชัดไหม มันเป็นเรื่องของข่าวบันเทิงมันอยากรู้ว่าเป็นยังไงมึงถามใหม่เดี๋ยวกูตอบให้กูตอบไม่เคลียร์หรือยังไงถามมาใหม่กูรอดูอยู่มึงถามมาเดี๋ยวนี้เลย ถามมากูจะได้ตอบให้ว่าเป็นยังไงมึงจะให้กูอ่านข่าวบันเทิงเหมือนข่าวแบบ มีอุบัติเหตุรถเฉี่ยวชนกันเหรออันนี้ข่าวบันเทิงมึงเข้าใจคำว่าข่าวบันเทิงไหมถ้ามึงไม่เข้าใจคำว่าข่าวบันเทิงมึงพิมพ์ถามกูใหม่เดี๋ยวกูตอบให้ชัดเจนจากปากกูเลยมึงจะได้ฟังเป็นบุญหูของมึง มันก็ต้องมาถามดูเราอะเป็นคนที่ติดตามผลงานลำไยตั้งแต่สมัยที่แบบยังไม่ดังตั้งแต่ผู้สาวขาเลาะจนเกิดเหตุดราม่าผมก็ยังตามผลงานอยู่ไม่ใช่ไม่ตามมีเรื่องอะไรเราก็ออกมาเล่าว่าเป็นยังไงบ้าง เขาอะทำใจได้แล้วเพราะเรื่องเนี่ยมันผ่านมา 6-7 เดือนแล้วมันไม่ได้เพิ่งเกิดเมื่อวานเขาทำใจได้แล้วขึ้นทำไมดูเหมือนขึ้นไม่ได้ขึ้นแต่กูอยากด่าได้เฉยเป็น character เป็น character พูดเพื่อให้มันสนุกให้มันครื้นเครงแต่จริงๆไม่ได้คิดอะไรไม่ได้คิดอะไรพูดไปต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดว่าพูดคำไม่สุภาพหยาบคายให้มันดูสนุกเวลามันคุยมันอธิบายให้มันดูสนุก ให้มันดูสนุกให้มันดู เนี่ยมันคือข่าวบันเทิงจะให้ข่าวบันเทิงเนี่ยไปอ่าน แบบข่าวการเมืองเหมือนกับ ท่านหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐดิฉันนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรขอตอบคำถามท่านโดยดิฉันได้ดูนาฬิกาของตัวเองที่ข้อมือแล้วว่าท่านได้อภิปรายไปประมาณ10 นาทีดิฉันขอตอบว่าทั้งหมดไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดขอบพระคุณค่ะ มึงจะให้กูอ่านข่าวลำไยแบบนี้เหรอใครเขาจะมานั่งฟังจากใครเขาจะมานั่งฟัง ใครเขาจะมานั่งฟัง มานั่งอ่านบอก ลำไยเองก็ต้องเลิกกับผู้แอลกอฮอล์เพราะว่าเรา มีเหตุผลคนหนึ่งเขาเป็นคนดีแต่ดิฉันยังไปกับเขามีบางจุดที่ไปกันไม่ได้จึงต้องขอยุติความสัมพันธ์ขอบพระคุณค่ะ มึงจะให้กูอ่านอย่างนี้เหรอ แล้วใครเขาจะมาดู มันก็ต้องเป็นชีวิตของคนอื่นแต่เข้าใจไหมคนมันตามข่าวดารา คนมันตามข่าวดารามันก็ต้องอยากอินเป็นธรรมดา เขาเรียกว่าอ่านดูปุ๊บเนี่ยบางที feeling เนี่ยมันอาจจะอินอยู่ที่บ้านคนเดียวแต่พอไลฟ์ออกไปเนี่ยมันจะได้อินกันหลายๆคนเท่านั้นเอง ต้องเอาข้อความแพรรี่มาอ่านค่ะตรงปกคือมันตอบยากมากเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของดาราเขาถ้าเราอยากจะมองในแง่ของสาระความเรียนรู้มันก็เป็นเรื่องแบบอย่างหนึ่งว่ามันเป็นสิทธิ์ของเขาแต่พอเขาเป็นดาราเราก็อยากจะไปดูเรื่องของดาราว่าดาราเขาเป็นยังไง story มันมีแค่นี้เลยเห็นไหมพอไปล้อการเมืองมึงดูยอดกันดูสิคนดูก็ออกไปเพราะคนไม่อยากเสพเรื่องการเมืองวันนี้อภิปรายกันในสภาคนมันเครียดมากอยู่แล้วมันอยากหาข่าวเบาๆอ่านอย่างข่าว ลำไยไหทองคำออกมาพูดก็เป็นประเด็น story มันมีเท่านี้เอง คือข่าวอะมันมีให้ผมเนี่ย5 บรรทัด ถ้าผมอ่านทั้ง5 บรรทัดเนี่ยมันจบใน5 นาทีแน่นอนมันไม่สามารถพูดต่อได้มันก็ต้องหาอะไรมันเล่าให้มันดูมันสนุก entertain แต่จริงๆเนื้อหาข่าวมันก็ไม่ได้มีอะไรหรอกคือลำไยเขาแค่บอกว่าเขาเลิกกับปุ้ยแอลกอฮอล์เนื้อหามีแค่นี้เลย หมวกผม นำเข้าจากจีนไม่มีพิกัดครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะถ้าเราว่ากันโดยหลักกฎหมายการไปวิจารณ์คนอื่นในเรื่องส่วนตัวเนี่ยทำไม่ได้อยู่แล้วแต่เธอเนี่ยเธอบอกเองคุณย้อนกลับไปดูที่คุณลำไย ให้สัมภาษณ์นะ วิจารณ์หนูได้เต็มที่ ผมถึงได้พูดถึงเพราะเธอบอกว่าให้วิจารณ์ได้ บางแล้วผมเป็นคนที่ยืนอยู่ฝั่งลำไยตอนลำไยโดนด้วยว่าผมเนี่ยเป็นคนตั้งประเด็นว่าลำไยโดนแบล็กเมย์ แต่ผมเป็นคนที่คิดไม่ดีกับน้องเนี่ย ผมคงไม่ไปมองในมุมแบบนั้นแต่อันเนี้ยผมกำลังว่าไปที่เนื้อหาสาระที่มีการพูด แหมจะไปเที่ยวอะไรกับแพรรี่มันก็ต้องแยกกันป่ะมันคนละคนกันแพรรี่ก็ส่วนแพรรี่ลำไยก็ส่วนลำไยแต่ไม่ว่าจะเป็นยังไงพี่รณรงค์ยังติดตามผลงานอยู่แต่บางคนอาจจะบอกว่าไม่ชอบผลงานเขาว่ามันเป็นเรื่องของเขาเราจะไปทำอะไรได้ ประเด็นสำคัญคือพอคุยข่าวดาราเนี่ยมันไม่โดน report ไปคุยการเมืองเนี่ยช่องมันจะบิน มันก็ต้องเลือกผมก็ยังไปไลฟ์ที่บ้านฟ้าเรื่องการเมืองแล้วก็กลับมาไลฟ์เรื่องบันเทิงที่ช่องนี้ ทัวร์ลงเหรอ เม้นไหลเลย ทัวร์จะลงไม่ลงเนี่ยมันต้องรับให้ได้ปากพูดไปก็ต้องรับให้ได้ ไม่ได้มีปัญหาเรื่องทัวร์ลง ไม่ได้มีปัญหา เพราะว่าอย่างไรก็ตามมันก็ต้องวิจารณ์ไป ใครจะรักกันชอบกันเป็นสิทธิ์ของเขาแต่ด้วยความสาระอย่างชาวบ้านอย่างเราเราก็ต้องอยากรู้เป็นธรรมดาเราอยากรู้รู้แล้วมันไม่ได้เปลี่ยนประเทศไทยหรอกรู้แล้วมันไม่ได้ทำให้เกิดอะไรดีๆขึ้นแต่รู้แล้วมันมีความสุขเว้ยชีวิตมันเครียดอยู่แล้วมันต้องหาความสุขในชีวิตจากข่าวชาวบ้านนี่แหละ ข่าวชาวบ้านนี่แหละสร้างความสุข อย่าไปดูอันอื่นแล้วมันเครียดต้องไปหาข่าวที่มันไม่เครียดดูถ้าอยากหาสาระมีสาระให้เต็มที่แต่คนมันจะเสพสักกี่สิบคนพอไร้สาระที่มากันทั้งประเทศเป็นประเด็นใหญ่สาธารณะเลย มันเป็นเรื่องปกติของชาวบ้านอย่างเรา ก็เอาบทสัมภาษณ์เขามาอ่านน่ะแค่นั้นเองแล้วเขาก็ให้สัมภาษณ์แรงแล้วก็เอามาอ่านเฮ้ยอ่านแล้วมันทราบว่าตอบอย่างนี้นี่มันใช่เลยเท่านั้นเอง มันแล้วแต่ feel วันไหนบังเอิญเป็น FC ลำไยอ่ะมันก็เลยอินบ้างเป็นธรรมดา คือมันเป็น FC อ่ะมันก็ต้องมองในมุม FC อ่ะ ก็ต้องมองในมุม FC แต่มันก็ต้องเข้าใจแบบข่าวบันเทิงจะให้ไปอ่านแบบเป็นทางการได้ไงนี่ข่าวบันเทิง อันนี้ข่าวบันเทิงคุณเข้าใจคำว่าข่าวบันเทิงไหมหรือชีวิตเนี่ยไม่เคยดูข่าวบันเทิงนานๆก็ต้องมีข่าวบันเทิงบ้าง มันคือข่าวบันเทิง เราไม่ได้อยากจะไปรู้ว่าเขาเลิกกันหรือไม่เลิกกันแต่พอเรารู้เสร็จปุ๊บคุณรู้แล้วลำไยมันเลิกกับปุ้ยแอลกอฮอล์มันแค่นี้แหละชีวิตมนุษย์ มันแค่นี้แหละพอมันรู้เสร็จปุ๊บคุณนอนหลับแล้วอาทิตย์นั้นเนี่ยคุณนอนไม่หลับมาทั้งอาทิตย์ตามอีซอขยี้ข่าวตามเพจอีนิกกี้ตามเพจโหนกระแสตามแม่งทุกอันเลยลำไยจะมีอัปเกรดอะไรมั่งเมื่อกี้ก่อนจะเอาข่าวนี้มาอ่านยังไปดูในเพจของลำไยเลยปรากฏเขาไม่ลงแต่มันไปอยู่ในเว็บของผู้จัดการต้องขอบพระคุณเว็บผู้จัดการที่เอามาให้อ่านด้วย